สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนีภามาสมบรรยากาศยามแลงกับการเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวยามฝนก็คือยามแลงนี่แม่นฮั่นตรงใดยามแลงกับยามเสามันฮั่นตะลักเกี่ยวยาหายนี่ก็เลี้ยงตามหน้าเหือเขาหน้าเหือหน้าเหือที่แปลว่าคนบริเวณหน้าใสนะ ที่ว่าเขาสาวปลูกเขาปลูกยังแล้วเขาปลาไว้ในงัวแม่หมาแ้่แหลงก็คือเสือออกลูกแล้วนี่อีกสองตัวสองตัวนึ่งเจ้าจะไปเอาหนื้อมหายอีกตอนนี้ก็เอาหนื้อมาหายงัวสองตัวเมื่อกี้เนี่ยเอาหายเลยยังตัวคือ ข้อไก่ข้อไก่เอาสามสิเกนงวตัวนี้ก็คือสิมันอยู่ทื่อผ่านะมันที่แปลว่าทื่อผ่าเพื่อคนเข้าใจนี่เป็นงวดเถกงวดเถกนี่ครับพันใหญ่คือสิได้ราคาอยู่แต่ว่าบุแพงคือทางเนื้อทางผักเนื้อของประเทศล่าฮะแม่น สัตว์เลี้ยงประเภทงวขวายนี่แพงโดยเฉพาะตัวเถิกตัวเถิกรวยตัวผูเต็มเถิกฮะแมนทางผักเนื้อนอนราคาประมาณอยู่ที่ประมาณสิบปลายล้านสิบปลายล้านกี่เป็นละสิบสี่สิบห้าหลานท้ายาาาอยู่ทางผักไตประมาณแปดเก้า,าหลานไม่ซ้ำเลยหล่ะราคาทางไตทั้งเทิกบวกคือทางเนื้อบวกว่า บัวจะเป็นยังละคะมันจังลืนกระายตัวลืนก็ตังสี่หาลันนี่เลี้ยงเลี้ยงเองเลี้ยงคนเดียวสี่ตัวสำเรยงไว้นำเลี้ยงคึ้สืออกลูกอยู่งอตวตนะ มันบัวไงบัไงปลาได้พอมันเป็นงัวหลาดเแต่ทามางัวพันน่ะไงงัวพันที่ว่าเข้าเหลียงละจะไลเข้าเหลียงส่งเขาห้องขาซัดเลยนะไงตัวนั้นแบบงัวหลาดงวดงัวหลาดเขาช่วยจะได้ปะงัวหลาดมันงวแต่เก่านะบ่มีการแป้งพระตูกมยัง มิแต่ให้มันผสมตามธรรมศาตรเลยผสมผันตามธรรมศาตร์นะเอ่อข้าศากาึกขอจบคลิปเพียงเสร็เนานะเพื่อจะได้กบฝากดากดไหลกดนแร์เพื่อเป็่กำลังใจให่อคอาคิดคลิปต่อไปนี่แล้วพบกันใหม่ใน,นคลิปต่อไปบ๊าย